สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเที่ยวและกินทั่วไทยไปกับคุณรตีนะคะ วันนี้คุณรตีขับรถกลับมาจากจังหวัดขอนแก่นถึงบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะ หลังจากที่จอดรถเสร็จสรรพเรียบร้อย คุณรตีก็ขนข้าวของสัมภาระต่างๆลงจากรถ อยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่ามีข้าวของและสัมภาระอะไรบ้าง ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
วันนี้เดินทางมาจากขอนแก่นค่ะ แล้วก็มาถึงบ้านที่สัตหีบอย่างปลอดภัยค่ะ ก็น้องอันนี่แหละค่ะ พาไปพามาขับขี่ปลอดภัยเดินทางสะดวกสบายนะคะ เราออกจากในเมืองขอนแก่นนี่ประมาณเกือบ สิบเอ็ดโมงเช้านะคะ ขับมาเรื่อยๆ มาแวะส่งเพื่อนสาวที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี หลังจากนั้นก็ขับมาที่บ้านที่สัตหีบนี่นะคะ แต่ละคนนี่ก็มีสัมภาระเยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าที่คุณรตีเดินทางไปขอนแก่นแล้วขากลับมาเนี่ยสัมภาระที่นำติดตัวไปแล้วก็นำติดตัวมานี่จะมีมากน้อยแค่ไหนตามไปดูค่ะ พอขับรถมาถึงบ้าน งานแรกก็เป็นงานหนักมากเลยค่ะ ขนสิ่งของสัมภาระต่างๆลงจากรถนะคะ เริ่มจากอะไร เริ่มจากรองเท้านี่แหละค่ะ ขนไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อยู่ในถุงนะสองคู่นะคะ ขนไปทั้งหมดห้าคู่ และอื่นๆมาดูค่ะว่ามีอะไรบ้าง เอาดูสิ่งของที่ตอนเราขนสัมภาระของเราไปก่อนนะคะ มีอะไรบ้าง อันนี้คือผ้าพันคอค่ะ ผ้าห่มหมอนอยู่ในถุงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้ และก็มีกระเป๋าสองใบ กระเป๋าใบนี้ ไม่ได้ใส่สัมภาระไม่ได้ใส่เสื้อผ้านะคะ แต่ว่าเอาไปซ่อมค่ะ ตรงหูกระเป๋านี่ คือเมื่อก่อนที่เราซื้อมาตรงหูหิ้วกระเป๋าไม่ได้เป็นแบบนี้ค่ะ จะเป็นพลาสติกแข็งๆ แต่กระเป๋าไม่ได้ใช้สักที พลาสติกตรงนี้ก็เลยเสื่อมสภาพหักไป อันนี้คือเอาไปเปลี่ยนค่ะ นี่นะคะ เปลี่ยนหูจับ ไปเปลี่ยนที่ร้านซ่อมกระเป๋าในเมืองขอนแก่นนี่แหละค่ะ นะคะ นี่เห็นไหมคะ ราคาหูละ สี่ร้อย บาทที่เราเปลี่ยนมาก็จะมีกระเป๋าใบนี้เปลี่ยนสองหู แล้วก็มีกระเป๋าใบเล็กนะคะ อยู่ข้างในเปลี่ยนหนึ่งหูค่ะ ด้านนี้นะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าที่เราหิ้วไปที่เราเอาไปนะคะ ในกระเป๋าสะพายใส่สัมภาระส่วนตัว แล้วก็แบ็คแพ็คก็สัมภาระส่วนตัว ส่วนกระเป๋าเสื้อผ้ามีสองใบค่ะ นะคะ ขากลับมาใบนี้คือเสื้อผ้าที่ใช้แล้ว ใบนี้คือเสื้อผ้าที่สะอาดอยู่ไม่ได้ใช้ นี่ค่ะ นี่คือสัมภาระที่ขนไปจากบ้านนะคะ แล้วก็ตะกร้านะคะ ตะกร้านี้อาจจะเป็นของกินเป็นเครื่องดื่มอะไรประมาณนี้ แต่ก็ได้ของใหม่มาก็ใส่ในตะกร้าใบนี้ค่ะ อ่ะ ทีนี้มาดูว่าพอไปถึงขอนแก่นตอนขากลับมาเนี่ยได้อะไรมาบ้างนะคะ ที่มองเห็นเยอะแยะมากมายอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ของชิ้นแรกนะคะที่ได้มา อันนี้เป็นของฝากจากแม่จิ๋มค่ะ เพื่อนสาวที่นั่งรถมาด้วยกันนะคะ แม่จิ๋มนี่เป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมแล้วก็ไปเรียนครูนะคะ ก็เป็นเพื่อนกันมาตลอดเนี่ยแม่ให้อะไรมาบ้าง อันนี้คือแจ่วบองค่ะ ปลาร้าบองปลาร้าสับ แม่จิ๋มบอกว่าอร่อยมากมาย อันนี้นะคะ สมุนไพรเยอะมาก ขิงข่าตะไคร้ กลิ่นหอมตลบอบอวน แล้วก็ในกล่องนี้ แม่จิ๋มบอกว่าเตรียมของแบบ แช่แข็งมาให้เลย เอาไปอุ่นกิน เอาไปทำกิน อันนี้แม่จิ๋มบอกว่าที่บ้านทำนะคะ ลูกสาวทำ แม่จิ๋มก็ทำ ทำช่วยกันลูกสาว <laughs> นี่ค่ะ อันนี้เป็นเกี๊ยวน้ำ แล้วก็เป็นอะไรบ้างนี่แหละค่ะ เป็นของกินที่แม่จิ๋มบอกนะคะ เนี่ยทำแช่แข็งมาให้เลย ยังไม่ได้เปิดดู อ่ะ เดี๋ยวลองเปิดสิ เปิดได้ไหม เปิดดูค่ะ โอ้โห หนาแน่นมาก เดี๋ยวเปิดดูค่ะ เปิดออกมาแล้วนะคะ โอ้ยังมีแช่แข็งอยู่ข้างในอีก ไม่รู้มีอะไรบ้าง ยังไม่ได้เปิดดูเลยค่ะ ใส่น้ำแข็งแช่แข็งไว้เลย แต่ที่แม่จิ๋มบอกว่าเป็น เอ่อ เกี๊ยวน้ำอะไรประมาณเนี้ยนะคะ แต่อย่างอื่นก็คงจะมี แล้วอันนี้ข้าวต้มผัดค่ะ ซื้อที่ขอนแก่นไส้เผือก แล้วก็ใส่ถั่วดำด้วย อร่อยมากนะคะ อันนี้คือของฝากจากแม่จิ๋มที่ให้เรามานะคะ ทีนี้มาดูของอื่นๆนะคะ ว่ามีอะไรได้อะไรมาบ้าง โอ้ยเห็นกองเต็มโต๊ะเลย เต็มโต๊ะเต็มที่นั่งต่างๆเลยนะคะ เอามาดูอันแรกค่ะ หลังจากที่ของฝากแม่จิ๋มผ่านไปแล้วนะคะ แล้วของที่เราขนไปแล้วก็ขนกลับมา อ่ะ ตอนนี้มาดูค่ะ อันแรกมีอะไร อันนี้คือปุ๋ยใส่ต้นไม้นะคะ อันนี้น้องซื้อมาฝาก ซื้อให้น้องตุ๋ยนะคะ แล้วก็หมอนขิดค่ะ ก็ตุ๋ยเอามาให้เหมือนกันนะคะ อันนี้คือกล่องรองเท้าซื้อใหม่ค่ะ เห็นที่ร้านเขาขายเขาบอกว่ารองเท้าเนี้ยร้านเขาสั่งตัดเองนะคะ ก็เลยลองซื้อมาใส่ดู อ่า นี่นะคะ อะไรอีกทีนี้ อันนี้คือทุเรียนอบกรอบนะคะ ว่าจะซื้อไปฝากลูกสาวที่เยอรมนี อันนี้คือเอ่อมีทุเรียนกวน แล้วก็มีทุเรียนที่เป็นไม่รู้เขาทำเป็นหน้าเหมือนแครกเกอร์ เหมือนอะไรเขาบอกแครกเกอร์ทุเรียนนะคะ อันนี้เป็นขนุนอบแห้งค่ะ และนี่คือทอฟฟี่ทุเรียน นี่คือ เออเป็นอะไรเนี่ย ก็ซูกัสทุเรียน นะคะ เนี่ยค่ะ ซูกัสทุเรียนว่างั้น ส่วนในถุงนี้คืออะไร ในถุงนี้คือมะม่วงกวนนะคะ อันนี้ก็จะไปฝากลูกที่เยอรมนี มะม่วงกวนนี่ซื้อทั้งหมด สี่กิโล ซื้อมาจากขอนแก่นค่ะ อะไรอีกคะ เหล่านี้ อันนี้คืออะโวคาโดกับกล้วยต้ม อันนี้ก็ซื้อระหว่างทางนะคะอะโวคาโดซื้อที่วังน้ำเขียว ตอนนี้คงจะสุกพอดี ส่วนกล้วยต้มนี่คือกล้วยได้ของฝากจากเพื่อนนะคะ ที่บ้านแม่หมูวังน้ำเขียว มันสุกแล้วก็เลยต้มค่ะ มาดูถุงถัดไป อันนี้คืออะไร อันนี้ขนมปังยวน ขนมปังใส่ไส้ สอดไส้นะคะ ซื้อที่ร้านอาหารเวียดนามที่ขอนแก่นค่ะ อันนี้คืออะไรเนี่ย เอ่อ อันนี้คือ เอ่อ ไม่รู้เขาเรียกอะไร คล้ายๆกับข้าวต้มนะคะ แต่เป็นข้าวต้มยวน อันนี้เป็นหมูยอ เนี่ยเหมือนกัน อันเนี้ย อู้เยอะเลยค่ะ เยอะเลยค่ะ อันเนี้ยข้าวต้มยวน แล้วก็ขนมปังสอดไส้ ขนมปังยวนนะคะ อันนี้ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บยวน ซื้อทั้งที่เป็นแบบเส้นแห้งและเส้นสด เนี่ยร้านเขาทำเอง เมื่อเช้าไปทานอาหารเช้าที่ร้านเนี้ย ก๋วยจั๊บยวนนะคะ อร่อยมาก แล้วก็พิซซ่ายวนอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยซื้อมาด้วยนะคะ กะว่าจะเอาไปเยอรมนี เอาไปให้ลูกด้วยค่ะ นี่แหละค่ะ ดูนะคะ เยอะแยะมากมายจริงๆ เยอะจริงๆนะคะ นี่แหละค่ะ เต็มรถมาเลย และสัมภาระของแม่จิ๋มอีกส่วนหนึ่งก็เยอะอีกเช่นกัน เอาไปส่งที่คลองหลวงนะคะ ปทุมธานี แล้วก็ขับเลยมาที่บ้าน อันนี้เป็นในส่วนตัวของเรา โอ้จอดเกือบทุกสถานี ตอนแรกคุยกันว่าจะไม่จอดซื้อของที่ใดๆนะคะ แต่เราก็เริ่มซื้อตั้งแต่เราอยู่ในขอนแก่นเลยค่ะ ที่ร้านอาหารเวียดนาม อาหารเช้าที่พวกเราไปทานนะคะ ก็เริ่มซื้อมาเรื่อยๆ ไล่มาตามรายทางมาจอดพักรถอยู่ที่หนึ่งก็ซื้อได้เสื้อผ้าได้อะไรประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ นี่ก็คือสัมภาระจากการเดินทางในครั้งนี้ไปขอนแก่นนะคะ สามวันสี่วันแล้วกลับมาเนี่ยขนสัมภาระมาเยอะแยะเลยค่ะ จะกินไหวไหมเนี่ย แต่ส่วนมากก็เป็นของฝากกันแหละค่ะ เพื่อนเอาฝากด้วยแล้วก็ซื้อเองด้วย เพื่อจะเอาไปให้ลูกให้หลานที่ประเทศเยอรมนีค่ะ